สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าวิบากกรรมทำกรรมชนิดใดมา เราจึงเก็บเงินไม่อยู่ทั้งๆที่เราก็ทำทานบ่อย ทำทานด้วยใจยินดี เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า วิบากกรรมที่ทำให้เก็บเงินไม่อยู่นั้น ก็เพราะว่าในอดีตชาติเราเคยใช้ทรัพย์ของคนอื่นอย่างถลุง ใช้ทรัพย์ของเขาโดยไม่ปราณี ไม่ถนอมทรัพย์ของคนอื่น เช่นใช้ทรัพย์ของบิดามารดา อย่างไม่ทนุถนอม ใช้เงินเหมือนกับเราไม่รู้คุณค่าของเงิน แบบนี้นี่แหละมันเป็นวิบากกรรมที่ติดตัวมา ทำให้เวลาเรามาหาเงินเองนั้น มีรายจ่ายรั่วหน้ารั่วหลังไปหมด แบบนี้นั่นเอง ถามว่าจะทำอย่างไรให้มันแก้กัน เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนที่พฤติกรรมของตนเอง ข้อหนึ่งเลย เราจะต้องอย่าไปโกรธเคืองแค้นเวลาที่จะต้องจับจ่ายใช้สอย ให้เราเข้าใจว่านี่มันเป็นวิบากกรรมผลกรรมของเราเอง และจ่ายอะไรออกไปก็ให้ใจยินดี ใจยินดีที่เราได้กำลังชดใช้วิบากกรรมของตัวเราเอง ให้ทำด้วยสติปัญญาแบบนี้ ซึ่งจะต้องอาศัยกำลังของสติปัญญามาก เพราะคนส่วนใหญ่แล้วก็จะเดือดดาลเวลาที่ต้องมีรายจ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะเกิดความโกรธโทสะพยาบาทขึ้นมา และข้อ2เราก็ต้องทำทานบ่อยๆ ทำทานกับพระอริยะเจ้าบ่อยๆ ทำทานด้วยใจปิติสุขยินดี และอธิษฐานเอาว่าขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อให้ข้าพเจ้ามีความลดทอนภาระหนี้สินภาระวิบากกรรมต่างๆที่ทำให้จะต้องจับจ่ายซ้ายขวาหน้าหลังไปหมด ขอให้บุญนี้จงนำพาให้ข้าพเจ้าสมความปรารถนาด้วยเถิด ให้ทำแบบนี้อยู่บ่อยๆ และทุกสิ่งทุกๆอย่างก็จะเกิดกับเราดีขึ้น วิบากมันก็จะลดลง ทอนอำนาจลง ก็จะทำให้เราเบาคลายขึ้น หรือไม่ภาระมันก็ยังมีอยู่ แต่จิตใจที่ประกอบด้วยสติของเราสติปัญญาของเรานั้นมีมากขึ้น เราก็จะทำใจได้ดีมากขึ้นเอง เหมือนเราเกิดมาเป็นหุ่นยนต์ ต้องได้รับบทบาทให้จ่ายนั่นจ่ายนี่ หรือไม่เราก็มีความคิดดีว่า อย่างน้อยเราก็หาทรัพย์สินได้มีให้จ่าย เราก็ต้องทำแบบนี้ ถ้าวิบากกรรมของเรามันตกแต่งมาให้เราต้องจ่าย ไม่ค่อยจะมีเก็บเท่าไหร่ เราก็จะต้องยินดีน้อมรับวิบากกรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ เมื่อยิ่งน้อมรับด้วยใจยินดี และเป็นสุขเท่าไหร่ นั่นแหละมันเป็นทานบารมี และมันจะทำให้ใจของเรานั้นร่มเย็นเป็นสุขได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรกับเราขึ้นก็ตาม และนั่นแหละมันจะเป็นบุญที่นำพาให้เราพ้นจากความลำบากไปได้เร็ววันเอง จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ